สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เข้าสู่
เครือจ่อยป้อยแซบ
มื่อนี้จะไปใส่
มื้อนี้เลาะบ้านค่ะ
มาไปใส่แม่มื่อนี้
จะไปเก็บไข่แล้วก็จะไปส่งไข่รอบบ้าน
เออหาดาคนบอก
จ้า ไร
เออ เออครับเป็นดีเดอร์
ลบไปปากมันไปมันตก
ยัง
ไปกิน
เอ๊ะที่มึงจัดการเถอะเด้อมันสั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ลูกท้อๆแท้ๆอยู่
เออทักทายประชาชน
ไอโยน เจ้าเห็นเลี้ยงสอดไว้คนเซิงบ่ไอโยน บ่แต่ได้โยนคอยน่ะ โอ้ น่ะ ลบเด้อ กูบ่ด่าตะคนเด้อกูด่าฮอดหมาพุ่น สวัสดีค่ะทุกคน
เออ
อู้ คนในรถใหม่หว่าจะพาชมรถใหม่เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
โอ้
รู้ไหมพูดอะไร
เจิมเนื้อเจิมเนื้อนี่
เจิมเจิมอีนกเจิมแม่นก
เจิมนะจ๊ะ เอา เจิมเนื้อแต่ยัน
สายันเจิม ดึงแม่จอยมึงนั่งแมงบ่
ว้ายกับกูจะดึงนี่ให้กูปอดเบ้อ ไม่กูจะบ่ดึงกูเท่าเนี่ย
ไปแดกน้ำเขานั่นผสมตัวนั่นออกโคล่า
บ่
ไปแดกจอยแกมึงใส่จอยแดกอยู่บ่กูกินน้ำเนี่ย
เออ
เออแล้วจิ้มมึงเนี่ย
เออ
ขอน้ำพร้อมเด้อมึงที่ละจูกับไม้ตะกันแดกว่าไว้กูแดกยังเมียด
เลิศเลิศเลิศ
ให้มันกินก่อน ให้มันกินก่อน
ให้จอยกินก่อน
ปิดสลากก็ได้ปิดพ่อแปล
เอาพี่บอกมาแน่นก
อันพ่อแปลปิดสลากไง อ่ะแม่กรึบ ห้อง
เนี่ย
ได้เคลียร์บันนี้
บ่แช่เย็นไว้เด้
ได้เคลียร์บันนี้เอาเอามาลักกินกับแกมเพื่อนเลยบันนี้
บ่แช่เย็นไว้
ส่งประดูได้ยังไง
บ่ทันระเบิดนะ
โอ้จักตาแล้ว
อันนี้เขาเอิ้นสมุนไพรประจำหมู่บ้าน
เออ
อืม
ทุกคนต้องรู้จักเอาโคละโคลาบ่
อืม
เฮ็ดได้มันกูบองแปลงครัวน้อย
ดีดีดี นี่ดีน้ำ
อุ้ยลองคอตะนาย ทานอยู่บ่แม่
แซ่บ แซ่บก็ใส่ด้วย
กินเบิดมือกับบ่เมา
กูด่ะ
เหยียบนี่
เอ้าเอ้า ให้พวกนึงตกรถอ่ะเด้อ
เอาเดี๋ยวไปหาผัวก่อน เออที่ว่ากูไปหาลูกหาผัวมาบังคับพี่ มึงก็โพด
โอ้ยข่อยขึ้นก่อนแน่
หายายลำบัด
ต่อไปสิไปใส่นี่แม่
ไปร้านปิ้งไก่อีลำ
เออมื้อนี้เป็นการมื้อนี้เป็นการพาชมหมู่บ้านเนาะคุณอาเข้า โอ้ข้างหลังสวยมาก นี่ไงร้านปิ้งไก่ท้ายบ้าน
เบิดแล้วบ่
เออ
เอาร้านม้าร้านปิ้งไก่กับเบิดพี่น้อง
หาต้มมึงเอ้ย
เขาขายดีร้านปิ้งไก่เขาเจ้าน่ะมันก็เลยเบิด
ตายซะ ไปซื้อเจ้าน่ะ
เออซื้อที่แม่นหยังเบิดไปหยังล่ะซื้อหยัง
เบิดแล้วบ่ปิ้งไก่น่ะ
เออ
ว้ายใส่บ่เอา
เขาเจ้าขายดีแล้วพี่น้องเด้อ
ขายแม่นยังคือขายเบิดไปเบิดบ้านเนี่ย
เออ อันอันนี้บ่ฮู้ว่าจักบาทเดี๋ยวมื้อเลี้ยงสิมาเคลียร์เงิน
ลงไว้ที่บ้านลงไว้ที่บ้าน
เอาไปใส่เป็นนี่
ไปห้วยบ้าน เดี๋ยวไปส้มห้วยเด้อบ้านนี้เด้อ มึงจะไปกันเอาไข่ก่อน
บัวดาไปสมหวยก็หวยได้
เออไปส้มห้วยก็ยังกลับไปพอพี่ดา
ส้มห่วยปะ โอ้ข้างหลังเจ้าสวยมาก
อันนี้ห้วยบ้านประจำหมู่บ้านเนาะค่ะเขาก็ว่าห้วยบ้าน
รถกล้าบ่อยู่ข้าไว้
โอ้
เขาเรียกว่าห้วยบ้านนะพวกนี้คนขึ้นหลังคาว่าผู้ใดเบิ่งนะพี่น้อง คุณน่ะ
เอาเจ้าเจ้าสีดำมาบ่ปีนี้ เออไปทาน
คุณน่ะอันนี้ยายสีมา ยายสีมานี่น่ะยายสีมา
กำลังให้อันเฮ็ดหน้าอย่างนี้แม่เขาจะเป็นว่าเฮ็ดหน้าอย่าง
เขาเจ้าเฮ็ดนาตมเขาเจ้าบ่แม่งเขาเจ้าเฮ็ดนาตม
วานกา พระเจ้าวานกาพระเจ้าสีดำเอา
บ่ บ่
ดำแม่ไผ่ในระบาคนนี้บอก
แม่อย่าวีนกันสิ
โอ้ยเบิ่งนั้นมันสิจบแล้วกัน
เออ
ตกจังได้มันไก่อยู่
ทางเป็นห้องเป็นคลองอยู่ข้างๆนี่ก็แม่นาข้างนี่ก็แม่นา
เออนี่นะ
อันนี้นาค่อยนะเนี่ย
อันนี้นะเยกสิ
อันนี้นาค่อย
อันนี้ดอกคูณดอกคูณนะบอ ไก่ไก่ไก่
อยากมันลง
โอ้
ไก่ไก่ลงหวยลงหวย
หวยเด้เจ้ามันลงหวยเด้
ใช่ปฏิภาคีไปใส่
บ้านนี้สิพาไปเบิ่งสะพานข้ามบ้าน ข้ามบ้านเด้อมันมีสะพาน
แม่นบ่
จังสิฮู้ว่าเป็นไผ
ข่อยก็แม่นแม่ข่อยละ
ยายจอยยายจอยยายจอยแทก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 ปากงอมปากงอมแทกปากงอม
ปากงอมคือหยัง
ปากงอมปากงอมคุณน่ะปากงอมผู้เอาผู้เอามีเห็นบ่คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะปากงอมคนที่
เออ
มองหาม
ตกเห็นบ่เห็นมองหามเห็นบ่
เออ แปลว่าอย่างฝนสิตกบ่
โอ้คนที่ตกปากขึ้นมาซอ
ตามที่คุณเรียนถึงป่า
อ๋ออันนี้เขาจะถ่ายเห็นอย่างนี่ยายอันนี้เขาถ่ายทำอะไรนี่ยาย
ตายแล้ว เขาอันนี้เขาเจ้าท้ายเขา อันนี้เขาเจ้าออกแล้วคุณออกแล้วเขา ออกแล้ว
จอดจอด
เจ้ามาหยังเจ้ามาหยังเจ้ามาหยัง
จอด
ออกกำลังกายตัว
โอ
อันนี้แม่ข่อยดิ้นี่
ย
แม่ข่อย
บอกเอาแนะนำแนะนำแนะนำ
อันนี้แม่ที่แม่แท้ๆแล้วนี่เด้อพี่น้องมาเรียนเอาไปต่อเขา
ต่อ
เออเลิศว่ะ รักกระบอกไม่บายนะ อันนี้เตาอะไรอะแม่ไม่เคยเห็นเลยแม
เตาถ่านแต่มันพัง
่
เตาเขาน่ะทั้งใจเขาก็ได้
แล้ว พังก็น่ะมันที่พังได้จอยของมันจะมันพังแล้ว
เขาก็ได้ ขนาด
พูดนะ พูดขาตาย
ป๊าดอากาศดีครับ ฮอดแล้วนี่ยังนี่แม่
ฝ่ายต้นฝ่า ถ้ากลับไปง่ายผัวที่ส่งให้
กูวินเด้อกูวินกูวินกูวิน
โบกเดียววินเหรอ
โบกโยกกูวินเลยห้องว่างเนาะ
อันนี้เขาเรียกฝ่ายห้วยบ้าน เห็นบอสะพาน
โอ้ยเห็ดปิ่นตัวละน้องเนี่ย
อันนี้มองเปิดมองปิดค่ะอันนี้มองเปิดมองปิด
ฝ่ายห้วยบ้านเปิดว่านี่
นี่คือฝ่ายห้วยบ้าน
ยังก็
คือฝ่ายห้วยบ้านเปิดว่ามันก็เฮ็ดคัก
ว้าเถียงน้าไปใส่ไผ่เนี่ย
นี่คือฝ่ายห้วยบ้าน แอคชั่น
เถียงน้านะไปแต่เฮ็ดแต่บางแนมันเป็นแต่อยู่เนี่ย
เออ มาเล่นไฮโลเนาะ
เออมาเล่นไพ่ไฮโลเนาะ
เออเออเออลิ้นไปจุย่างอ่ะเนาะ
เอาอยู่ดิ
นี่แหละคันมันบ่ได้เล่นปีนี้คือสิมาเล่นหม้องนี้แหละคือว่า
แม่เนาะเขาแต่กันมาพอดีหลังเนาะมากาปานี่
อืม อืม
ยูทูบตัวนตัว ต้องไปมองใหม่
จบยังยังบ่จบสิไปหา
มันแค่กินได้เงินเดือนสองแค่กินได้เงินเดือนสอง
ต้องไปอัดมองใหม่ตัว
ออกไปหาอีมอนเฮือได้แอน
เออแล้วมันนั่นน่ะ
โอ้ย skill การโค้งรถข่อยมากเลย
เก่งนี่ว่าน่ะ
วันนี้ก็มาขับรถเล่นกับแม่ๆนะครับ
มึงก็ตั้งใจทำอย่างนี้ห้าสิบว่าจะตกของ
โอ้ยมาต่ออีตัว ขับเก่งอยู่
เออ
กูได้ไปขับขี่มาคุณเด้อ
ห่วยเด้อนี่ห่วยเด้อ
กูได้ไปขับขี่มาอยู่เด้อ
กูเฮ็ดเถอะ
เอาแม่เลาะแล้วแหละสิไปใส่ต่อ
จะไปดื่ม
ไปใส่ก็
ไปดื่ม
ไปดื่มเหล้าโอ้ยไปดื่มเหล้าเนาะเอาคนละ
สมุนไพรเหรอ
ไปดื่มสมุนไพร ต้มสมุนไพรไว้
เดี๋ยวต้องบอกอีร้อยไปทอดปลาก่อน เอาปากใส่กับแก้มก่อนเด้อ เดี๋ยวไปบอกเมียเมียหลวงก่อน อายุเนี่ยที่สอนไปคนสี่บ่ ไปทอดปลาให้กูกูจะกินมาเพราะแต่ ทีนี้นั่นหมอเดือน เพราะมันแต่สร้างไม่กี่ครั้ง
โอ้ยอีหาต้มมึงเอ้ย
มาแล้วลูกมึงมาอีจอย
ไปก็ให้กัน ไปก็
เออ
เอาก็ผิดที่ว่าจะตีอย่างนี้
มานี่สิแม่ลูกดก
แม่เหี้ย บอยสิใส่
เบิ่งในพาเฮามาอย่างมากินเฉยนะนะ
อีนี่คือมาแก่แท้ น้อยทอดปลาน้อย
ทอดปลา บ่แม่นผัวไม่บอกบ่นี่เมียหลวงบอก
เงี้ยหมอเรียน
บ่เมียน้อยบอก
บอกแม่
อายุน
เอิ้นหาพร้อมอย่างนี้นี่ก็เลย
อายุนไม่น่ากินอยู่บ่
โอ้มาในตู้มาใน้ตู้
โอ
มันมันมันจักบาทเนี่ยน่ะ
อายุ น อายุนเอ้ย กำลังงึดเจ้า
โอ้ยไรสาบหาตับมึงซัว
ไอ้กายซัวๆ น้าอยู่นักกินกับพ่อแตงไว้ให้น้อง
โอ๊ย
วางไหนอายุน มียังกินบ่ สมปูสมปลาบ่มีบ่ ยกจากกระเพื่อนะ คุยบอกเมียหลวงด้วยป่ายแห้งให้ โอ้
กี่วัน
ไปซื้ออันนี้ละบ่ได้เบิดแล้ว
พาโรงเรียนกี่วันมานี่
เบิดแล้ว
พาโรงเรียนกี่วัน
โอ้ลูกเอียปีลูกอีซัว
เอาหนูล่ะกี่วัน
กู
กี่วัน
กูได้ขึ้นเด้อกวดเด้อนี่
ขาด กูไม่ได้ขาดนะกูหยุดเสาร์อาทิตย์
กี่วันกี่วัน
อีจอยหยุดสามวัน วันนี้พรุ่งนี้มาลืน
กี่วัน
แม่นบ่
มันก็จะหัวกูปั่นเซี่ยวดิ มึงเกิดมือวัน
ไม่แม่นบ่จอยกูขี่กูนี่ลื่นกูอยู่ห้าปีหนึ่งแล้วกูบอก แต่เจอทำเฮ้ยแม่ได้ใครเอาของนอกเพิ่นว่านางนางฟ้าอ่ะเราเจอว่าโอ้ยฟ้าจะกินของนอกนี่เฮ้ยเฮ้ยจอยก่อนจอยมึงเอาก็กูมึงกินก่อนกู
บ่บ่กินบ่บ่กินบ่เห็นบ่ไม่นี่
ตีนกูดินี่ บ่พอตีนกูดิจำนี่ ห่วย
เดี๋ยวบ้องหันเดี๋ยวบ้องไปเล่นนะ แดกไก่มือละสองหวยไปเล่น
ยั่วไหมแม่
แซ่บ
บกที่สองของยายเคลีย
เมาเด้อเมาเปลี่ยนจวดจวดมึนมึน
คือว่ากินเบิดขึ้นกับบ่เมา
โอ้สูเบียร์บ่ได้สูเบียร์บ่ได้เมา
ฮะ
มันเนี่ยเป็นอย่างนั้นเมาขับรถยังเป็นวินวินอยู่
สรุปบ่กิน
น้อยก็กินอ่ะเนาะ เออ
เออให้มันกินนะตู้
คลิปหน้าพ่อกันไหมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีจอย
กดตะไคร้
อีห้าปีอื้อยามนั้นกับยามนั่นมึงนั่น
ต้อง บอกให้มันถึกด้วย
ตัวอะไรกดไหม
กดยัง
สับตะไคร้กดซับตะไคร้บ่
กด เออ
เอาบ๊ายบาย